Yo what up สวัสดีครับทุกคน นี่คือวันแรกของแชมป์ MAIYARAP กับการเล่น FC 24 นะ กับ 32,700 FC point แรกของเขานะ จะได้อะไรกันบ้างไปรอดูกันทุกคน let's go
พี่ผมเห็นคนเปิดเป็นแสนแม่งแสน point 120,000 point แม่งยังไม่ออกเลย
เอ้านี่มันเขาไม่ใช่เรา
อ๋อ
เช็ดดอก
ไอดี
Yo bro 32,700พอไหม MAIYARAP day one Are you ready bro มา
เจีย
bro จัดเลย
เออเราต้องเริ่มจากแพ็คไหนก่อนครับ
แพ็คเล็กดิ
มึงได้
350 FC point bro let's freaking go แพ็คใหญ่ไว้ที่หลังไฮไลท์ yes sir
Let's go
Let's go bro
store แพ็คแรกของ MAIYARAP ครับ โอเค อุ่นเครื่อง โอเค
อืม
และซี
เชลซี
CB
อ๋อ
เย้ my legend
โอ้โห เฮีย
let's go
C1 เหรอ C1
โอ้โหไอสัตว์หน้าไม่คุ้นจัดอะ
4-1
มาให้กูหน่อยเด้
number two ครับ
เจนน่า CB
โยเมดิน่าวะถามความรู้สึกหน่อยแชมป์วันแรกกับ30,000กว่า point เราคาดหวังอะไรจากวันนี้
ผมรู้สึกว่าผมแบบ คาดหวังแบบอยากกระโดดกระเด้งมากอะอยากแบบอยากรู้ feel อะ
อยากตัวเด้งอ่ะ
อันนี้เพิ่งกลับมาจาก
เออ
LA สดๆเลยนะ
อะไรอันนี้คือเครื่องแลนด์ยัง
รออะไรอะ
ไอ้เหี้ย
ต่อเครื่องญี่ปุ่นลง BKK ปุ๊บแม่งเอาเลย
กี่นาที กี่ชั่วโมง
โอ้โหนานอะพี่แค่ผมเพิ่งถึงไทยตอน
โคตร
สี่ทุ่มห้าทุ่มอะ
ถามว่ามันโหลดเกมมามันซัดไปแล้วเกินมูลค่าเกมไปแล้วอะ
<laughs> แล้วเราเปิดกี่แพ็คกันอะ
unlimit เรารวมๆวันนี้คำนวณนี่30กว่าแพ็คอะ
สามแพ็ค
นี่เพิ่งแพ็คที่3อะ
อาร์เซนอล
อาร์เซนอลหญิงเลย ฟู้ด
มันอ่านว่าอะไรวะเนี่ย
กูรู้กูเรียกฟู้ดอย่างเดียว
ฟลูด ฟลูด
น้องอาหารอะน้องฟู้ดอะ
ปอดครับ
พอจบวันนี้กูจะไปซื้อหุ้นEAแล้วหุ้นน่าจะขึ้นอะมันมีลูกค้า
เฮ้ย ไม่
EA สำนักงานใหญ่แวนคูเวอร์รูปปากอยู่ตอนนี้แวนคูเวอร์แคนาดากำลังจุดพลุฉลองอยู่
แป๊บนึง
เล่นคอนเสิร์ตทีวันไหนครับคุณแชมป์
โห น่าจะประมาณวันที่15วันนี้ผมต้องเคลียร์งานค้างอยู่ตอนนี้
คอนเสิร์ตไม่แตะอันนี้แตะ
เออ
FC 24ครับแฮร์รี่พอตเตอร์วิลสัน
จริง สักพัก ไอ้เหี้ยสักพักอินจัดผมใส่ชุดฟุตบอลว่าไงผมไปเตะบอลเหรอไม่เล่นเล่นแล้วคอนเสิร์ต
เออ กูว่าใส่เสื้อบอลร้องเพลงกูดูทรงละอนาคตอะตอนนี้กำลังฮิตเนี่ย
<laughs> เฮ้ยผมชอบผมไอ้เหี้ยผมชอบอยู่นะ
Let's go ดีวะ
ผมอยากได้เสื้อ
vintage soccer jersey
ผมอยากได้เสื้อมิลานจัดกับเสื้ออินเตอร์อะ
เดี๋ยวส่ง ซื้อซื้อแมนยูให้ตัวหนึ่ง
ไม่ใส่ครับพี่
โอ้ยมันจะไปวางอยู่หน้าห้องบ้านห้องน้ำไหมที่ใช่แมนยูอะ เช็ดตีนก่อนเข้าห้องน้ำมาดิ
<laughs>
แขวนไว้เหรอ แขวนไว้เหรอ
เช็ดตีนดิแชมป์จะไปทำอย่างนั้นดิแฟนแมนยูเข้ามาทัวร์ทำไง
ไม่ไม่ครับไม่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 เอาพี่
มีโอกาสได้แกรนแฮมสันนะ
แฮนเซ่นนะ
ทีมอเดอะวีกอะ แฮนเซนอะ
ถ้าเราไม่หยุดเปิดทุกอย่างเป็นไปได้หมดเลย bro
จริง
ถ้าเราไม่หยุดเปิด
มันต้องได้สักฟ้าแหละวะวันเนี้ย
คาดหวังเห็นหนึ่งฟ้าวันนี้ใช่ไหม
จริงคาดหวังแห่งหนึ่งฟ้า
ฟ้าทองหรือฟ้าปลอมวะ
จริง ถ้าพี่แบบถ้าวันนี้
เทนปะ
ถ้าวันนี้ผมไม่ได้ฟ้านะพี่เอาผมยัดหมู่บ้าน
หมู่บ้าน
ฝั่งขวาได้เลย
หมู่บ้านกะเหรี่ยง ไม่หมู่บ้านเกลือ
<laughs>
เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกไปแล้วครับ
อ่ะสุดท้าย
7,000 FC point
จริงไม่ได้เฮียอะไรเลยไอสัตว์
และมาทางด้านของ
เฮ้ย เจ้า เจ้าอะไรวะ
เจ้ามาริโอ
ฟอกเอามาซะหน่อยกูขอร้องล่ะ ไอสัตว์ มาหนึ่งสองสาม
Let's go
โอ้ โห
Yo bro Team of the Week
แสกซี่ดอ
Team of the Week
ที่ออเดอร์วีค
การ์ดดำการ์ดดำ การ์ดดำแรกของนาย เมอร์แคนแก่นคูนครับ เรียบร้อย
ไข่วะเนี่ย
กูก็ไม่รู้ ได้ใคร ได้ตัวดีเปล่าตัวยืม จะเป็นโลน FC ไหม วืบ ชอบใครเลือกคนนั้นเลยครับโ
โอ้
ลดี้และอาริซง
ธงมันบอกอยู่แล้วธงมันเลือกผมอยู่แล้ว มาขอดีๆหน่อยไอ้เหี้ยมา ไป
โล
โอ้โห
โย แมนยูปะ
ปารีส
คิมเพมโบร คิมหรือใช่ปะอ๋อ นอนเดสต่ำสุดในแพ็คเลยไอสัตว์
เฮอร์นันเดส
ดูไม่ได้ใคร ตัวโลน นั่นแน่ยะแต่เราเลยจะเป็นไก่ป๊อปหรืออาริซง
เอ๊ะ เนี่ยไก่ป๊อป
10 เกมไก่ป๊อป
ดีๆหน่อยไอสัตว์จะครึ่งทางแล้วไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้เหี้ยอะไรเลยเนี่ย ไปสามสองหนึ่ง
Let's go
อื้อหือ้
เยี่ยเอ ย
ฮู้
มาตินโอเดโกส กัปตันอาร์เซนอล walkout แรก double ด้วยแชมป์ มากับคาโตโต้ครับบอก double เอาแรกของไอทีแชมป์
เอ อโซ โอเคเอาอย่างน้อยก็ไม่ซ้ำวะโอ้โหไม่ซ้ำก็เหี้ยละ
อ่ะ เปิดตัวยืมก่อนก็ได้ป่ะ
กดสี่เหลี่ยมปะ ที่หนึ่งอ่ะแล้วก็
เออหรืออลิซงอลิซงอยู่แล้ว โกคู่แมนยูกับลิเวอร์พูลอ่ะ จัดไป
เงียบกริบเลยไอ้สัตว์เอ้ย
บาร์เซโลนาปะโอเค ปาเจโร่สปอร์ตมิซูบิชิ เต็มข้อ
บาเจโล
2,000 point เต็มข้อ
รอกูแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
เรียบร้อย
เฮ้ย จะครึ่งทางแล้วเฮ้ยมาให้กูหน่อยเฮ้ย อืมอืม
อยากลั่นว่ะ โย่อะไรอ่ะ
ไอ้สัตว์
การ์ดดำตัดเอ้ย สายตายิ่งไม่ค่อยดีอยู่
ฮ่า จริง
Uninstall 3,000แล้วอะไอ้เหี้ยแพ็คนี้นี่มูลค่า 3,000 แล้วครับ ต้องแชท 3,000 FC point ยังไม่ได้เหี้ยเลย
เฮ้ย
Let's go Let's go Let's go Let's go
Let's go bro
let's go let's go
โอ้
3,000ละมึง3,000 ละมึงโอ้โห
โอ้
หือ
ไอ้เหี้ย
หือ
ออบันเหรอ 3,000 เพื่อออบัน83เหรอ โอ้โห มันทำกับลูกค้าคนนี้ได้ยังไงวะ
ใจร้าย
จริงทำไมทำกับลูกค้าแบบนี้ฟะ
Let's go
เฮ้ยมาหน่อยมาหน่อยเว้ยมาหน่อยเว้ยไอ้เหี้ยมาหน่อยเว้ย
Let's go let's go
สี่
มา
ไอ้สัตว์เอ้
ยังไม่มา
ย
โอนาน่า what's my name bro โอนาน่า
มัน
what's my name
เฮ้ย
รีฮันน่า featuring Drake Drake featuring รีฮันน่าไอ้เหี้ย
Let's go
โอนานา
GGMU
I was my name โอนานา I was my name พี่ครับอวยพรผมหน่อยดิ
เป่าหัวน้องดิ
เออพี่อะพี่อะเป่าเลย
เออ กูยังเอาตัวเองไม่รอดเลย
<laughs> เอายังไป let's go
โยฟ้า ไอ้
เฮ้ย
โยฟ้า
แชมป์
ไอ้ย่อ
อาพี
เทรนเทรนเทรน
เทรนเหรอเบิ้ลมาเบิ้ลมาเบิ้ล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 
เย้ Team of the Year แรก เบิ้ลเทรนอีกตัวหนึ่งด้วยอีกตัวหนึ่งด้วยแชมป์
เบิ้ล
Team of the Year ไอ้แชมป์เก่งแล้วไอ้แชมป์พูดไม่ออกก็ตอนนี้
เมมอยู่อ่ะ
อาดิซอนโนราเอเชีย blue double blue for you อ่ะ
อา ริซอน yeah
เชี่ยมันการันตี
yeah yeah
Let's go Let's go Let's go
88 2ใบแล้วเว้ยไม่ได้การพิเศษหมดเลยเหรอวะ ไอ้เฮีย
เฮ้ย
เอา
เฮียแต่สอง
ออเดอร์
เรื่อง
เอาจริงนะเอาจริงนะผมไปนั่งดูแบบคลิปคนอื่นเปิดมาพี่
นี่
ไอ้เหี้ยไอ้สองคนเนี้ยออกบ่อยมากเลยอะกับอีกตัวหนึ่งที่พี่เปิดได้อะ
อ่า โอ้ยนายมีความรู้แล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยผมไอ้ผมรู้สึกไม่ผมไม่ได้ดีใจเลยเว้ยตอนนี้
ไอ้แชมป์มันได้ Team of the Year นะเว้ยน้อง
ไอ้สัส
ไอคอนเหรอ
บาเป้มาดิจะได้เล่นละ30รอบ
เฮียอาริซงทีวายได
ไอ้สัตว์นี่ไม่ แม่งก็ไอ้สัตว์แม่งก็รักกูจังเลยเหี้ย
อาริซงทีวายไดแชมป์
เล่นไปเลย
เห
Unlimited for you
ี้ ยแม่งรักผมจัดไอ้
อาริซงทีวายได
ไอ้เหี้ย
เหี้ยแม่งรักผมจัด
อาริซงเบเกอร์อันนี้ไอคอนละ
ท่าดีนะ เอ้ยเอ้
เช็คเหรอ
เป็นกูจะเลือกลามเพราะกูมีอาริซงได้ประมาณ1,000
ย เออผม
กว่านัดเลยไอ้เฮีย
จริง ไอ้เหี้ย
ลิเบอรี่ดีกว่า bro
ลิเบอรี่
ริเวอรี่ดี
ลิเบอรี่
3,000เนี่ยนะ
อ่าฮะ
เอ้ย
อีลิท
อีดิทคืออะไรอธิบายหน่อย
ไม่รู้ชื่อมันเท่ดีแต่ซองแม่งโคตรสวย
โอเค จังหวะที่เผลอจังหวะที่เผลอจังหวะที่เผลอ เอ้ยโย
Yo bro
เฮ้ย
โย bro
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเอ็มบัปเป้
เอซี
เฮ้ยของ
ไอแชมป์
เฮ้ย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 
เฮ้ย เหี้ยของจริง
คุย
กาโตโต้
โอ้ย
แต่ Team of the Year
ไอ้ เหี้ย
โห
จริง Team of the Year จริง bro Team of the Year จริง
มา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 
อาลิ
โอ
มามา
ซอนตัวจริง้ไอ้สัส
ไอ้เหี้ยพี่
เฮ้ยเมสซี่
มันรักผมจัดเลยพี่
โอ้
พี่มันรักผมจัดเลย
กูรู้ไอ้ป๊อปเป้เฮีย
ไอ้เหี้ยเกมไอ้คนเหี้ยเลย
พี่ พี่มันรักผมจัดเลย
เกมแม่งแย่
โคตรเฮีย
ไอ้สัตว์พี่มันรักผมจัดเลยทำไงดีวะ
ไม่มึงมีตัวจริงกับตัวยืมไง
โอ้โหไอ้เหี้ยกูก็
โอ้โห
เฮี
ไอ้เหี้ยไอ้มัฟฟี่มาเมื่อกี้ลั่นอ่ะโบ
ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ยเกมแม่ง
อันนี้คืออะไรอ่ะ
แล้วไอ้บรอบบี้เป็นไรอ่ะบรอบบี้เป็นไรอ่ะบรอบบี้
อาการบั๊กเหรอ
โอ้โห
ไอ้การบั๊กไอ้เหี้ยมึงมาทำไม
ไอ้เหี้ยไอ้มัฟฟี่โดนหลอก
อ๋อชาบีไหมชาบีไหม
เออ
รามมีแล้วนี่
ได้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 
เปลี่ยนบรรยากาศบ้างเฮ้ยเมื่อกี้แม่งเฮ้ยใจกูหายกูนึกว่ามาจริงแต่พอกูนึกอีกใจหนึ่งอะหรือว่าคาโตโต้ไว้สัตว์แม่งขึ้นเป็น
เออ
double ไง
ไอ้เหี้ยแม่งโดนหลอก
เฮ้ยเอ้ยเสียใจอะโอ้โหไอ้สัตว์
โอ้
มา
โอ้ไอ้เหี้ยหลอนนะวันหมดแล้วเนี่ย
มึงมี
ไอ้
ตัวจริงมี
ตัวจริงแล้วอะ
สัส
เลยมาอีกทำไม
ไอ้เหี้ย
เออ
ไอ้เหี้ย แล้วมึงขึ้นปารีสแตงเช็คแมงมาทำไมไอ้สัส
อ๋อ แม่งโคตรเฮียเลย
ไอ้เหี้ยกาโตโต้กูไอ้สัตว์เอ้ย
น่า
นี่มันรักผมจัดไอ้สัตว์มันรักผมจัดเลย
ไอ้เหี้ย สาธุ
สองแพ็คสุดท้ายนะไอ้เหี้ยสองแพ็คสุดท้ายขอดีๆหน่อยไม่เอาอาริซอนแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาอาริซอนแล้ว ขอร้อง Let's go Let's fucking go man โอ้โหเว้ย
โยไอคอน
เฮ้ย
Team of the Week ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่
SD
ที่มาจากวี
ฮาเกอร์เบิร์ก89
มากับใครก่อน โอ้ยไม่ได้
อ้ายเชี่ยแพ็คนี่
แอม
สบายตัวเลยสัตว์
โอ้โห
35 ดุ๊บไอ้เหี้ย
โอ้โหคาโทโต้
เชี่ยมันหลักจัด
ไอ้เหี้ย
แพ็กยืมไอคอน let's go ว้าว
R9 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 R9
ขอขอ ขอ EA ซะอย่างนี้เลยอ่ะ
R9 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 R9
โอ้ลาอูไป ลาอู
แม่งเอ้ย let's go
กูทำใจไม่ได้ว่ะใจกูเต้นแทนว่ะไอ้เหี้ย
ไปยังที่สุดท้ายนะทุกคน
จิตใจกูไม่ค่อยดีเลยว่ะ
สาม สอง หนึ่ง let's go โอ้โย
โอ้ทีมออฟเดอะเยีย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวได้เยียมาเฮ้ยสีทองสีทองโบร เฮ้ยใช่ปะวะไม่นับดิ
เนสตาหนึ่ง
สีทองโบร
เนสตา
โอ้
เฮ้
W แชมป์
รอดี
ยโรตี
โรดี้
สัส
W bro อีกสองตัวต้องลุ้น
สีทอง
ไอ้เชี่ย
95ใครจะสูงกว่า95วะไอ้สัส
W ไคเวิร์ดลาซัน
โอ้ โห
ผมว่าแล้วเอ้ยแต่คุ้มแต่คุ้ม
โคมโคมไอแชมป์ไอแชมป์โคมเว้ย
ดู
โรดี้โคตร
ดูราคา
กด
เต็ม
ไงอะ
สี่เหลี่ยม
สามเหลี่ยมสามเหลี่ยม
กดสี่เหลี่ยมกับสามเหลี่ยมสามเหลี่ยม
4 ล้านเรื่องนี้คืออะไร
ตัวละ 4 ล้านไอ้เหี้ย
ไอแชมป์มึงกำไรสัตว์กูจะบอกให้
จริงเหรอ
มึงกำไรแล้วมันประมาณล้านละ2,000อ่ะนี่ก็8,000แล้วปะ
เกือบเท่าทุนกันนะถ้ารวมอลิซอนด้วยเท่าไหร่
เหี้ย
แล้วมึงรวมของทุกอย่างที่มึงโห
อาร์ซันทำอะไร
ไอแชมป์โคตร W bro ไอแชมป์ไปจัดทีมปิด
เอ้ย
ท้ายคลิปด้วยปะ
ทุกคนไปนับดูเอานะว่าผมแบบ ทั้งตัวยืมและตัวจริงผมได้ไปกี่รอบแล้วไอ้เฮียลองนับรวมกันอะ ไอ้เฮียอ่ะดูขำๆดูขำๆอันนี้ 50 ใช่ป่ะผมไม่ได้เลือกไปอีก2-3รอบอะ
W 50 นะ
เกินผมว่า100เกือบ100อะประมาณ90รอบอะ เชี่ยแล้วดูคิดว่ามีตัวนี้แล้วไอ้เปรตอยู่นี่อีกตัวมาทำเฮียอะไรเนี่ยไม่ใช่คนละตัวไอ้